ถามเลยเราจะมีลูกเหรอ
ค่ะ อะไรนะ
เราจะมีลูกแล้วเหรอ
เขาเรียกว่าความคิดหนูดูเปลี่ยนไวมากเลยเนอะอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วบอกว่าคือเขาเรียกว่าวางแผนมากกว่าค่ะเตรียมความพร้อมนะช่วงนี้แต่ว่าก็ตัดสินใจไป 80-90% แล้วค่ะว่า น่าจะมี
อะไรที่มันทำให้เราตัดสินใจเปลี่ยนความคิด
คือป่านต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ป่านอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมมากกว่าแต่ว่าเหตุผลที่ป่านตัดสินใจคือด้วยความที่ป่านไปเจอ GFC Clinic คือเป็นคลินิกสำหรับผู้มีบุตรยากแล้วก็คือไปปรึกษากับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยให้คำแนะนำมาว่าจริงๆแล้วอ่ะช่วงนี้ให้ป่านลองตรวจสุขภาพดูก่อนลองให้วุฒิตรวจสุขภาพดูก่อนว่าทั้งสองคนแข็งแรงมากพอไหมถ้าเกิดไม่แข็งแรงอ่ะจะได้มีวิธีการขั้นตอน ต่อไปที่จะเตรียมตัวได้แต่ว่าพอตรวจเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าป่านกับวุฒิแข็งแรงมากๆเลยแล้วคุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นนะคะให้เป็นการแบบ ผสมเป็นตัวอ่อนไว้ก่อนไหมแล้วก็ในอนาคตเมื่อไหร่ที่เราพร้อมอะค่ะค่อยฝังตัวอ่อน เข้าไปไว้ในมดลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยตั้งครรภ์แต่ว่าพอเรามาเจอแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์ป่านกับวุฒิคือตอนนั้นนะที่ป่านกับวุฒิยังไม่อยากมีเพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตคู่กันก่อนยังอยากเที่ยวยังอยากกินกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เราแบบว่าผสมแล้วมีตัวอ่อนแล้วแล้วฝากให้คุณหมอดูแลก่อนวันหนึ่งที่เราพร้อมอยากตั้งครรภ์ค่อยฝังตัวอ่อนอันนี้ป่านว่ามันตอบโจทย์ซึ่งอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ป่านอาจจะเลือกฝังแบบอีก2ปีข้างหน้าแต่ว่ามันเป็นการผสมไว้ก่อนแบบ
ก็คือจริงๆคือไปเจอคุณหมอก็เลยทำให้เราเปลี่ยนใจถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือได้รับคำแนะนำจากคุณหมอมาอีกทีนึงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าการที่เราผสมตัวอ่อนตั้งแต่ตอนนี้ก็คือป่านอายุ33วุฒิ30แล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ดีมันก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วยแล้วก็เป็นผลดีกับตัวอ่อนด้วย
อย่างนี้พอตั้งใจว่าจะมีลูกฝากไข่แล้วแผนในชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมอ่ะ
ก็จริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนค่ะคือป่านอะวางแผนกับวุฒิไว้แล้วว่าสักประมาณ35 36อย่างเงี้ยป่านก็แบบอยากจะกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยากจะกลับไปอยู่บ้านสวนซึ่งถ้าเกิดป่านมีน้องตอนนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ป่าน plan ไว้พอดีว่าอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่บ้านสวนกับคุณพ่อคุณแม่พอดี
อืม
ก็คือ
แล้วพอจะเราจะมีน้องอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนความคิดปุ๊บที่บ้านเราว่ายังไงบ้างคือฮาไหมหรือว่า
ก็คือหากันยกใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเขาถอดใจกันไปแล้ว
<laughs>
ก็เห็นบอกคุณพ่อบอกกับเพื่อนแล้วว่าเราจะไม่มีลูกแล้ว
ใช่คุณพ่อก็แบบบอกเพื่อนไปแล้วว่าป่านมันแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่มีแล้วแหละแล้วเขาก็เหมือนถอดใจไปแล้วแต่ว่าพอป่านบอกว่าเออเนี่ยป่านวางแผนนะเผื่อว่าอนาคตน่าจะมีนะเขาก็ดีใจกันเขาก็คือเช็คกับป่านตลอดทุกวันเลยว่าวันนี้ป่านต้องทำอะไรทุกครั้งที่ป่านไปหาหมอป่านจะมีกลุ่มครอบครัวกลุ่มไลน์ครอบครัวอะไรเงี้ยก็บอกที่บ้านว่าแบบเดี๋ยวจะไปหาหมอนะเขาก็ตื่นเต้นกัน
มันไม่เกี่ยวกับวุฒิใช่ไหมวุฒิที่วุฒิบางทีเขาอยากมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวค่ะ คือมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันมากกว่า ซึ่งวุฒิเองอ่ะทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็คือตามใจภรรยา ถ้าป่านคือเขาเห็นว่าป่านอ่ะเป็นคนแบบต้องตั้งครรภ์ต้องท้องต้องดูลูกต้องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติเมื่อไหร่ที่ป่านพร้อม สะกิดคือวุฒิก็พร้อมแต่ <laughs> คือแบบอ่ะพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอเคอ่ะพร้อมแต่ถ้าเกิดมันบอกว่ายังไม่พร้อมเขาก็จะเข้าใจว่าแบบป่านทำงานมันยังสนุกอยู่คือวุฒิอ่ะน่ารักตรงที่ว่าเขาจะแคร์ป่านค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แล้วจริงๆป่านมีในภาพในหัวไหมว่าเราเป็นแม่ เราจะต้องเป็นยังไง
หนูเป็นแม่ได้นะ
เป็นคุณแม่แบบไหนอะไร
<laughs> ก็ คิดออกนะคิดออกคือด้วยความที่ ป่านค่อนข้างเป็นคนแบบทำทุกอย่างตามตารางอยู่แล้วแล้วป่านค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยในชีวิตดังนั้นการดูเด็กหรือว่าดูลูกไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับป่านแล้วป่านเองก็แบบรักเด็กด้วย
อืม
จริงๆเราอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
จริงๆมันอยากได้ผู้หญิงค่ะ
คือตกลงกันแล้วเนาะ
อะไรนะคะ
ตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าเออผู้หญิงก็แต่ว่าที่บ้านนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่โอเคแล้ว
ก็วุฒิก็ชอบเด็กผู้หญิงคือด้วยความที่หลานป่านอะเป็นเด็กผู้หญิงหมดเลยแล้วเขาก็จะเห็นว่าเด็กผู้หญิงอะมีความแบบ เลี้ยงง่ายน่ารักเขาก็แบบเอ็นดูเด็กผู้หญิงเป็นพิเศษอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
อีกกี่ปีนะ
อะไรนะคะ
อีกกี่ปีนะ
หกหก2 ปีค่ะน่าจะประมาณ69
ทำไมเราถึงได้ไม่เริ่มมีตอนนี้เลย
พี่ป่าน มีแผน
อะไรนะคะ
ทำไมถึงไม่เริ่มมีตอนนี้เพราะว่าอายุด้วยอะไรด้วย
ทำไม อย่างที่ปันบอกว่าพอป่านมีแผนไว้ว่าแบบป่านอยากจะกลับไปอยู่บ้านสวนก่อนมันอยากให้ทุกอย่างแบบมันโอเคก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าคือตอนนี้ป่านกำลังจะปลูกบ้านสวนด้วยก็เลยอยากให้บ้านเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยแบบไปพักผ่อนกัน
พี่ป่านวางแผนว่าอยากมีกี่คนคะ
อะไรนะคะ
อยากมีกี่คน
เอาคนเดียวก่อนตอนนี้ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า
มีการทำถามคนอื่นไหมที่เขาเคยมีลูกแล้วว่า
ถามตลอดถามตลอดเวลา
แสดงว่าในใจเราก็รักเด็กเราก็อยากมีเหมือนกัน
รักเด็กมาก คือป่านอ่ะ ถ้าทุกคนแบบตาม ถ้าทุกคนแบบตามอินสตาแกรมป่านจะเห็นว่าป่านอ่ะลง story เด็กตลอดเวลา เพราะว่าป่านชอบ แล้วเวลาป่านเจอลูกคนอื่นป่านก็ชอบไปเล่น ชอบเอามานอนบ้าน
และคิดไหมว่ามันถ้าเรามีแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราชื่นชอบ
ไม่คิด เพราะว่า ป่านคิดว่าอย่างลูกคนอื่นอ่ะป่านเล่นเวลาร้องไห้ป่านก็คืนพ่อแม่เขาไปเลยนึกออก <laughs> ก็แบบเอาไปค่ะลูกร้องแล้วอ่ะอุ้มไปค่ะ
เอาเราติดตรงเรื่องนี้ เอาติดแต่เรื่องนี้เหรอ
แต่หลังจากนี้
แต่ว่า อันเนี้ยคือถ้าเกิดเป็นของเราอ่ะ มันจะเป็นแบบคนอื่นเอาไปเล่นแล้วร้องเขาจะเอามาคืนเราไง
แต่ถ้าเราก็ให้วุฒิไปดิวุฒิเอาไปค่ะ
ถูกต้องค่ะให้วุฒิไปค่ะ
ตอนเราเลี้ยงอ่ะเด็กชอบเราไหม
ฮะ
ตอนที่เราเลี้ยง
มันดุอ่ะส่วนใหญ่เขาจะวิ่งหาวุฒิกันมากกว่าเพราะวุฒิจะเป็นแบบใจดีแต่ป่านก็จะแบบร้องทำไมคะมีอะไรไม่พอใจพูดค่ะอย่างเงี้ย
เสียงอย่างนี้เหรอ เขาเป็นเด็กค่ะปาน
พูดสิลูกอย่างงี้
แต่เราได้มีแบบ
รักเด็กแต่ดู
เออ
ใช่รักเด็กเลย
เราได้มีซื้อคู่มือเลี้ยงลูกบ้างไหมอะ
ยังค่ะยังไม่ถึงขนาดนั้นใช่
แต่มั่นใจว่าถ้ามีปุ๊บเราสามารถปฏิบัติการ หมายถึงว่าเลี้ยงได้เลย
ป่านว่าเอาอยู่ทั้งลูกทั้งพ่อนะป่านว่า
เออ
ชอบตรงนี้
โอเค
โอเคเนาะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบตรงนี้แหละ